สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เป็นอีกเคสนะคะของสาวลาวเนอะนะคะก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครได้มาทันตอนช่วงกลางวันกลางวันเนอะแอดมินมีไลฟ์ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เคสนั้นเป็นเคสซิกล็อกเนาะเทคนิคเฉพาะของคุณหมอกันนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ พี่สาวเนอะนะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจมาทำเป็นเทคนิคโอเพ่นหลังหูนะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอคน
โดยคุณหมอกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ by คุณหมอกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ ว่าภาพเสียงชัดเจนดีหรือเปล่าเนาะ นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากันใกล้ๆชัดๆนะคะ ว่าเคสนี้นะคะ มีปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ ดูไปพร้อมๆกัน อย่างเคสนี้นะคะ ไม่เคยเสริมจมูกมาก่อนเลย เป็นการเสริมครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าจมูกเดิมเนี่ยค่อนข้างเล็กค่อนข้างสั้นนะคะ
ใช
มีความมีความใหญ่กว่าสัดส่วนอื่นนิดนึง
่ แล้วสันก็คือดูแมปไปเลย
นะคะ ใช่คือสันดั้งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ เรียกได้ว่ามองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
อ่านี่นะคะ ก็ใครที่มีจมูกคล้ายๆเคสนี้ หรือมีปัญหาคล้ายๆเคสนี้นะคะ ก็สามารถรอดูกันได้เลยว่าทำออกมาแล้วเนี่ยด้วยเทคนิคโอเพ่นหลังหูจะยืดจะสวยได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่านี่นะคะวิโด่งพุ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วคนไข้ก็เลือกทรงยาย่าก็คือเหมาะกับหน้าคนไข้เลย
ใช่ค่ะ จะบอกว่าคนไข้เลือกทรงได้น่ารักแล้วก็ใกล้เคียงกับรูปจมูกเก่ามากๆเลยเนาะนะคะ
ครับ
อ่านี่นะคะ ก็จมูกยืดออกมาได้เยอะเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ครับจมูกก็ยืดออกมาได้เยอะเลย
นะคะถ้าเทียบจากรูปก่อนทำเนี่ยจะเห็นว่ามีความยาวขึ้นเนาะนะคะ
เนาะ
แล้วก็ความโด่งขึ้น
ครับ
เพราะว่าก่อนทำเนี่ยสันไม่มีเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ สันไม่มีเลยครับนี่ก็แบบคุณก็จะเป็นคนสไตล์เอเชียแล้วก็คือดั้งจะน้อยนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนปลายจมูกก็จะจะสั้นนะครับเนื่องจากว่ากระดูกอ่อนแกนกลางเราของคนเอเชียจะค่อนข้างสั้นเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากกว่าคนฝั่งยุโรปนะครับ
นี่
เนาะก็จะก็ส่วนใหญ่เนาะโดยส่วนใหญ่นะครับ
อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ก็คือรูปหน้าตรงของคนไข้เนอะก่อนผ่าตัดนะคะ
ครับ ครับ
อ่า จะเห็นว่าช่วงเนี้ยเว้าไปเลย ลึกไปเลยนะคะ
ใช่ก็ส่วนดั้งเนี่ยก็จะค่อนข้างที่มันจะหักลงเพราะว่าตัวกระดูกโหนกคิ้วของคนไข้สูงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกระดูกของกระดูกจมูกเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะต่ำเราก็ทำให้ดูเป็นเงานะครับก็จะดูว่า
ค่ะ
ปลายดังตัวดังไม่มีเลยเนาะแล้วก็ตัวปลายจมูกเนี่ยก็จะตะมูตะมินะครับก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพุ่งนะครับ
อืมเดี๋ยวดูด้านข้างกันนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้แอดมินเปิดด้านข้างให้ดูเนาะ นี่
ครับ
ใครนะคะที่มีปัญหาแบบนี้นะคะแคปได้เลยนะคะแล้วก็ทักแอดมินได้เลยบอกว่าพี่แอดมินคะหนูมีปัญหาแบบเคสนี้เลยค่ะทำยังไงดีคะอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ครับ
ถ้าอย่างเคสเนี้ยค่ะคุณหมอถามเป็นความรู้นิดนึงว่า
ครับ
ถ้าเป็นจมูกแบบนี้เนื้อในลักษณะน้อยแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าอยากโด่งพุ่งแบบในในในรูปที่เราเอ้ยในคลิปที่เราให้ดูหลังทำเนาะถ้าเสริมเป็นซิลิโคนอย่างเดียวค่ะคุณหมอสามารถทำได้ไหมคะหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรที่คนไข้ต้องรู้ไหม
ครับ ครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเสริมด้วยซิลิโคนเนี่ยมันจะเติมมันจะ ดันได้แค่ประมาณเสริมแค่ช่วงที่มันเว้าตรงนี้นะครับ ได้แต่ว่าถ้าเราจะดันปลายให้ยาวเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงของการทะลุช่วงปลายนะครับเพราะว่าเพราะว่าปลายของคนไข้เนี่ยค่อนข้างสั้นเนาะเวลาที่เราใช้ซิลิโคนดันออกมายาวให้จนถึงตำแหน่งที่เราอยากได้เนี่ยความเสี่ยงมันก็จะสูงเพราะโดยปกติเวลาเราเสริมซิลิโคนเนี่ยเราจะ หรือกอเทคเดี่ยวๆเนี่ยเราจะเน้นพยายามไม่ให้เกินตัวกระดูกอ่อนปลายจมูก
เพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะนะคะ
ครับถ้าเราวางถึงปลายจมูกก็จะมีความเสี่ยง
ใช่เพราะว่าถ้าเทียบ
เนาะ
before after ที่แอดมินให้ดูเนี่ยตอนต้นไลฟ์เนี่ยจะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยมีความโด่งขึ้นพุ่งขึ้นนะคะปลายจมูกยาวยืดขึ้นชัดเจนนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนว่าปลอดภัยเลยนะคะเพราะว่าของคุณหมอเนี่ยใส่ซิลิโคนน้อยมากๆเนาะคุณหมอเนาะ
ครับใช่ ใช่
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนจมูกเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
ใครที่อยากสวยด้วยปลอดภัยด้วยนะคะการทำโอเพ่นก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญก็ต้องทำกับแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะอ่า
ครับผม
นี่นะคะสวยมากๆเลย เคสนี้เป็นเสริมครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วก็มาไกลจากลาวเลยเนาะ
ใช่
นะคะนี่นะคะคุณหมอคุณหมอนี่ไม่ได้ดังแค่ในไทยเท่านั้นนะคะดังไกลไปถึงต่างต่างประเทศเลย
ครับ
ใช่
ครับ
นะคะไม่ว่าจะแบบ
ค่ะ
กลุ่มประเทศเอเชีย
คนไทยในต่างประเทศหรือว่า
ครับ
ชาวต่างประเทศเอง่ก็
ใช
ครับ
มาเข้าบริการอยู่บ่อยๆอ่า
อย่างกัมพูชาสปปลาวอย่างนี้นะคะ
อินโดเนาะฟิลิปปินส์เนาะก็มา
ใช่ค่ะอือหือมาเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ
ตอนหลังก็มีญี่ปุ่นไต้หวันเนาะ
เรียกได้ว่า รอบๆเลยเนาะ
ครับผมใน
ใช่ค่ะ
นะคะ
เอเชียกันก็เป็นปกติเนาะก็มีอินเดียเนาะอาหรับเนาะ
ค่ะ อ่าใช่
จริงเราก็จะดังในโซนเอเชียเพราะจมูกเอเชียก็จะต่างจากขนมจมูกของโซนของยุโรป เนาะซึ่งมันจะเน้นเรื่องของการการเพิ่มความสูงกับความยาวไปด้วยเนาะถ้าเป็นฝั่งยุโรปเขาจะลดขนาดซะเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
การทำของฝั่งเอเชียกับฝั่งยุโรปก็แตกต่างกันใช่ไหมคะคุณหมอ
แตกต่างกัน
อ่า
ยุโรปเน้นเป็นลดขนาด
เพราะว่าเขาจะมีกระดูกที่สูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เนาะการทำก็จะเป็นคนละคอนเซ็ปต์ใช่ใช่ใช่ตัวดั้งเขาจะสูงเนาะปลายจมูกใหญ่กระดูกอ่อนใหญ่นะครับผิวนิ่มบาง
ค่ะ
นะครับ
ไม่เหมือนของชาวไทยหรือชาวเอเชียเราเนอะที่จะ
ครับที่ดั้งจะเล็ก
เน้นเสริมเป็นหลัก
ผิวหนากระดูกอ่อนเล็กนะครับโครงสร้างเล็กเนะเล็กไปหมดทุกจุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ตามสไตล์ของแต่ละเชื้อชาตินะครับ
ค่ะ
เนาะแต่ก็จะมีความน่ารักในแต่ละเชื้อชาติ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็อย่างเคสนี้ก็เลือกเป็นทรงคุณยาย่าใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่เลือกทรงคุณยาย่าก็จะ
ทรงอันนี้เหมาะกับรูปหน้าน้องเขาไหมคะคุณหมอ
ก็จะแบบให้ความเด็กเนาะดูรันขึ้นเนาะแล้วก็ดั้งไม่โด่งนะครับ
ใช่
เนาะก็จะโด่งพอประมาณแล้วก็เห็น S curve ที่ที่สวยนะครับ เนาะก็จะให้ความเป็นเอเชีย
นี่ ค่ะก็
น่าจะเป็นเอเชียอยู่
อยากได้ทรงไหนก็สามารถเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เนาะ
ครับ
คุณหมอมีทริคในการเลือกทรงไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จริงแล้วความจริงๆเราก็จะดูว่ารูปหน้าของคนไข้เนี่ยใกล้เคียงไหมถ้าใกล้เคียงเนี่ยก็จะทำได้ได้ง่ายนะครับก็จะมีโอกาสที่ที่จะออกมาได้คล้ายสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ตัวตัวลักษณะของของผิวก็ต้องมาดูผิวของจมูกเนาะความสูงของเนื้อดั้งเนาะปลายจมูกว่าเราจะดึงได้ประมาณไหน
ค่ะ
พอไหวไหมเนาะส่วนใหญ่ก็ให้เลือกทรงแล้วก็ปรับให้เข้ากับรูปหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวกระดูกอ่อนที่เราใช้ด้วยเนาะกระดูกอ่อนหูแกนกลางนะครับ
ค่ะ
เนาะเคสนี้ก็ทำแบบ ฉีดยาชานะครับเนาะคนไข้ก็สบายดีไม่เจ็บเนาะแป๊บเดียว
นะคะหรือว่าถ้าใครนะคะ
ค่ะ
ชั่วโมงยี่สิบนาที
อ่าเร็วมากๆเลยและยิ่งเป็นเคสเสริมใหม่ด้วยใช่ไหมคุณหมอ
อืมเร็วมากๆเลย
ครับ
อ่ะถ้าใครนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกทรงไหนดียังไม่มีเพื่อนคุยยังไม่มีเพื่อนปรึกษานะคะสามารถทัก
ค่ะ
inbox ได้เลยนะคะเพราะว่าแอดมินของเราเนี่ยมีความรู้เป็นอย่างดีนะคะในการ
ครับ ครับ
ค่ะ
ประเมินรูปหน้าเบื้องต้น
ใช่
ครับ
หรือว่าถ้าใครสะดวกนะคะมาเส้นรัชดาห้วยขวางเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มาได้ที่คลินิกเลยเนาะมาประเมินกับคุณหมอโดยตรงมาปรึกษาโดยตรง
ครับ ครับ
คุณหมอก็จะมีการดูไม่ใช่แค่ทรงจมูกเท่านั้นนะยังดูโครงสร้างภายในด้านในต่างๆด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอกันมากๆเลยนะคะที่มาเข้าไลฟ์สดกันนะคะเดี๋ยวคุณหมอมีเคสต่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะก็ฝากติดตามเคสของคุณหมอเรื่อยๆด้วยนะคะยังไงวันนี้เราลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ